แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าบางคำที่เพิ่งเคยได้ยินหนูพูดวันนี้ไงครับ
หูจักน้ำเธอ
อย่าเพิ่งร้อง
อะไร
เอ้า
เออาสีส่วนแต่กันไห้แม่สองคน
พี่ก๊อฟ หนูดูไลฟ์สดก่อนที่หนูจะมาถึงหนูเห็นคนเยอะขนาดนี้หนูจะร้องไห้แล้วรอบหนึ่ง พอหนูขึ้นมาได้ยินเสียงกรี๊ดได้ยินกำลังใจจากทุกคนหนูก็จะร้องไห้อีก
แฮกได้ขึ้นมาลองเพลงกับผู้เบาแฮกสิให้แฮกเนาะ เอาละเอาละ ลองเพลงลองเพลง
วันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันแล้วกันนะคะพวกเราก็จะเต็มที่ ใน ค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับ ใส่ขอเสียงคนยังบ่เมาเนี่ยแล้ว เดี๋ยวเราอุ่นเครื่องไปก่อนนี่ฮะเอา ยกแรกสายหมอสายมวลครับ
กระเป๋าใดเนาะ เจ๊
ละมันบ่แมนดอกลาที่เจ้าเฮ็ดมาบ่แม่นหลายใจเขาเอิ้นมีอัธยาศัยทักทายยิ้มให้ผู้แซ่ผู้สาว
แม่นี่ลีบอก
เป็นหมู่กันไว้เป็นอายกับแฟนแต่อยากเป็นแฟนกับเจ้า อยากได้ไว้เป็นผู้สาวก็มีแต่เจ้า นั่นแล้วคน